สวัสดีจ้า วันนี้ได้ไพ่มาใหม่ รีวิว รีวิว รีวิวไพ่ ไพ่อะไรนะ ไพ่สามก๊ก นี่ รีวิวไพ่สามก๊กนะคะ มี สิบแปดใบมั้ง เออ ก็จะมาลองรีวิว อ่านไพ่ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ไพ่นี้ รักทุกไพ่อะเนาะ คนไพ่ไพ่ คนรักไพ่ก็ต้องรักทุกไพ่ ไพ่ไม่ใช่ไพ่นั่นนะ ไพ่ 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 การ์ด แค่กระดาษก็เปลี่ยนชีวิตคนได้อะ ไม่ใช่เพราะคำทำนายนะ ก็อาจจะเป็นเพราะคำทำนายด้วย แต่ สำหรับเรากระดาษ เปลี่ยนชีวิตเราได้ เหมือนหม้อข้าวหม้อแกง ที่ มีเหตุให้ต้องมา อยู่กับกระดาษ นะคะ กระดาษเปลี่ยนชีวิตตัวเองด้วย และเป็นช่องทางเปลี่ยนชีวิตให้ผู้อื่นด้วยนะคะ ก็มันก็อยู่ที่ความเชื่อนะ ความศรัทธา ก็เหมือนเราเชื่ออะไร เราศรัทธาอะไรอ่ะ สิ่งนั้นก็มักจะเป็นอย่างที่เราเชื่อ อย่างที่เราศรัทธา เพราะว่าเหมือนเราให้พลังให้แรงลงไปตรงนั้นน่ะนะคะ แล้วก็ที่สำคัญ มันเป็นพลังงานบวก พลังงานดีๆ เรื่องดีๆนะคะ มันก็เลยทำให้อารมณ์เราดี ไม่ต้องหม่นหมอง เศร้าหมอง วิตกกังวล เห็นไหม นะ อย่างน้อยเขาก็ มีวิ มีความหมาย มีวิธี มีการบอกเล่านะคะ อืม อย่าพึ่ง อย่าพึ่งตืดๆ <laughs> อ่านไพ่ก่อน อ้าว นี่เดือนอะไร นี่เดือนกันยายนใช่ปะ อืม อืม ไม่ได้พูดคุยเป็นทางการนะ มาเล่า เล่าเรื่องไพ่ให้ฟัง มาอ่านไพ่ให้ฟัง ดูซิว่า ครึ่งเดือนแรกของเดือนกันยา ตั้งแต่วันที่หนึ่ง ถึงวันที่สิบห้า มันเป็นยังไงนะคะ ก็จะอ่านไปเรื่อยๆ อ่านแค่สิบสองใบพอ ซึ่งใบแรกไม่ ไม่เสียเวลาพูดพร่ำทำเพลง ใบแรกนะคะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้า สหายที่ดี มิตรที่ดี เห็นไหมนะคะ ภาพเป็นสีแสงสว่างนะคะ นั่นบ่งบอกถึงการพบเจอมิตรสหายดีๆนะคะ ที่มีความจริงใจนะคะ เข้ามาช่วยเหลือเกื้อหนุน หรือเข้ามาเป็นที่ปรึกษานะ หรือเป็นเพื่อนที่ดีนะคะ มาให้ความรู้ <coughs> นะคะ ให้ความรู้ในสิ่งที่เราไม่รู้นะคะ หรือช่วยคลี่คลายในเรื่องที่เราไม่เข้าใจนะคะ หรือในเรื่องอื่นๆ ก็คือพูดง่ายๆอ่ะ ตั้งแต่นี้ไปเนี่ยนะคะ สิบห้า วันก็จะได้พบเจอมิตรสหายที่ดีนะคะ ที่เข้ามาล้วนแต่ให้แรงบันดาลใจให้ข้อคิดแง่คิดหรือแนวทาง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆตาม ตาม ตามความสามารถตามเหตุการณ์ หรือสิ่งที่เราอยากรู้ ใบที่สองบ่งบอกลุกขึ้นมาค่ะ ใครที่กำลังซึมเศร้าเศร้าหมอง หมดอะไรตายอยากในชีวิตเห็นไหมทิ้งตัวจมอยู่อะเห็นไหมอึมครึมเศร้าหมองท้อแท้เสียใจเขาบอกลุกขึ้นมานะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ เราจะไม่ได้อ่านตามหน้าไพ่สักขนาดนั้น เพราะว่าตรงนี้เป็นพลังงานดีๆนะคะ เพราะฉะนั้นการอ่านหน้าไพ่ก็จะอ่าน ให้พลังงานดีๆ กำลังใจดีๆนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ขออ่านก็คือ อ่าใครที่กำลังจมทุกข์เศร้าหมองอยู่ลุกขึ้นมาค่ะ ลุกขึ้นมานะคะ ไม่ทิ้งตัวนะ ถ้าเหตุการณ์รอบตัวเห็นไหมมันมีความทุกข์ยาก มันมีอุปสรรค มันมีปัญหา ต่อให้เรานอนทิ้งตัวมันก็ไม่เกิดอะไรดีขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังอยู่ในห้วงนี้นะคะ ลุกขึ้น ลุกขึ้น แล้วมาทำตัวเองให้สดชื่นแจ่มใสนะ แต่งเนื้อแต่งตัวหันมาดูแลเอาใจใส่สุขภาพร่างกายของตัวเองด้วย หันมาดูแลเอาใจใส่นะคะ <coughs> ตัวเองอะในที่นี้ก็คือ ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก หันมา หันมาพูดคุยกับตัวเอง หันมาอยู่กับตัวเอง ทำความรู้จักกับตัวเองให้มากขึ้น แล้วก็ดูแลเอาใจใส่ร่างกายที่เราเนี่ยอาศัยเขาอยู่เนี่ย อาศัยใช้ชีวิตในแต่ละวันเนี่ยนะคะ ลุกขึ้นมาพูดคุยกับเขาหน่อย เฮ้ย มารู้จักกันหน่อยซิ เรารู้จักกันยังไม่ดีพอเลยนะ ไม่ต้องไปรู้จักใครมาก รู้จักตัวเองก็พอนะคะ เนี่ยส่องกระจกเปรียบเหมือนส่องกระจกเนี่ย เราก็ดูตัวเราเอง เฮ้ย ข้างหน้าเป็นไง ข้างหลังเป็นไง ข้างซ้ายข้างขวามันเป็นยังไงไหน มาดูกันให้ชัดเจน มาพิจารณา มาทำความรู้จักพูดคุยกันทุกแง่มุมของชีวิตซิ แล้วก็ลุกขึ้นมา เริ่มทำอะไรใหม่ๆนะ หยุดคิดนะคะ แล้วลงมือทำนะคะ การก่อร่างสร้างตัวสิ่งใหม่ๆ เรื่องใหม่ๆนะคะ ไอเดียใหม่ๆ โปรเจกต์ใหม่ๆ หรือการทำชีวิตใหม่ๆ อยากจะทำอะไร อยากจะริเริ่มอะไร ลองมีสติมากขึ้นนะ ปัญญามันจะเกิด ให้รู้ว่า เฮ้ย เราถนัดเรื่องอะไร เราอยากทำอะไรนะคะ <coughs> ไอเล็กน้อย ไม่ต้องมาลงทุนลงเงิน อย่ามาเอาข้ออ้างว่า เฮ้ย มันต้องใช้เงินลงทุน ลองทำอะไรที่ใช้แค่ความคิดฝีมือพรสวรรค์ไอเดียส่วนตัวซิ เอามาเป็นเงินลงทุนนี่แหละ เอามาลงทุน แล้วทำให้มันต่อเงินนะคะ เพราะฉะนั้นลุกขึ้นมาค่ะ ลุกขึ้นมาแล้วก็มาลงมือทำสิ่งที่คิด สิ่งที่มุ่งหวัง สิ่งที่ปรารถนา การเงินมันมีเข้ามาได้นะคะ มันก็มีให้จ่ายนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปซีเรียสกับมัน จ่ายไปทีละเรื่อง ทีละเรื่อง ทีละอย่างนะคะ ถ้าเราทุกข์กับการที่แบบว่า เฮ้ย มีภาระหนี้สินค่าใช้จ่าย มันทุกข์ตรงไหนรู้ป่ะ มันอยากจ่ายให้หมดเลย แต่สถานการณ์น่ะ มันไม่สามารถเป็นได้อย่างที่เราคิดหรอก ให้เราได้ต้องจ่ายหมดเลย หรือทีเดียวจบอ่ะ ไม่งั้นมันไม่เรียกว่าชีวิตหรอกค่ะ มันจะทำให้เราอ่ะ ไม่มีความกระตือรือร้น เพราะฉะนั้นเนี่ย การเงินเนี่ยให้มีเข้ามานะคะ ก็จะได้จ่ายทีละเรื่อง ทีละเรื่อง ทีละ step ทีละ step นะคะ แล้วก็ ถ้าใครที่ทำงานอยู่แล้วแบบเฮ้ยคนรอบข้างสังคมรอบข้างเพื่อนฝูงที่ทำงานนะมีการเอ่ยถึงพูดถึงเรานะคะไม่ต้องไปสนใจแคร์คำคนมากค่ะเพราะสุดท้ายคนที่ทำมาหากินหาเงินเลี้ยงตัวใช้หนี้อ่ะมันก็คือตัวเราเองดูแลครอบครัวมันก็เงินที่เราต้องหาดูแลตัวเองถ้าเรามัวแต่แบบเฮ้ยที่ทำงานตรงนี้ไม่ดีเลยสังคมคนแวดล้อมไม่ดีย้ายไปที่อื่นก็ต้องเจอเพราะตราบใดที่เราอยู่กับคนนะมันก็มาจากหลากหลายหลากที่มานะคะเพราะฉะนั้นน่ะเขาบอกไม่ต้องไปโฟกัสเห็นไหมผู้ชายคนเนี้ยเขาไม่ได้สนใจเลยผู้หญิงสองคนกำลังพูดถึงเขาเขาไม่ได้สนใจเลยเขาก้มหน้าก้มตาทำในสิ่งที่เขาต้องรับผิดชอบให้ดีที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นเสียงนกเสียงกาไม่ต้องไปใส่ใจฟังธรรมชาติของคนชอบวิพากษ์วิจารณ์ในสิ่งที่ตัวเองเห็นนะคะจนลืมจนลืมไปว่า ตัวเองอะ ต้องแก้ไขอะไรนะคะไม่เห็นตัวเองอะวิจารณ์คนอื่นแต่มองไม่เห็นตัวเองนะคะและเขาก็ลืมไปว่านะคะในขณะที่เขาอะใช้เวลาทั้งเวลา เท่าไหร่ของเขาก็แล้วแต่ที่เขามีเนี่ยนั่งวิพากษ์วิจารณ์กระซุบกระซิบกันเนี่ยนะไอ้คนคนนี้งานเขาเดินหน้าไปเท่าไหร่ละเขาพัฒนาไปเท่าไหร่ละนะเขาก้าวหน้าไปเท่าไหร่ละเวลาของเขามีค่านะคะเขาไม่สนใจเงี่ยหูฟังเลยเห็นไหมเขาโฟกัสแต่งานของเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยตราบใดที่เรายังอยู่ในสังคมอยู่กับผู้คนนะคะย่อมมีคนพูดถึงเราเป็นธรรมดานะคะชื่นชมบ้างชิงชังบ้างนะคะเราไม่ว่างไปสนใจขนาดนั้นหรอกค่ะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็คนที่ใช้เวลาว่างเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์ชีวิตคนอื่นดูคนอื่นเขาทำนู่นทำนี่แล้วก็นั่งซุบซิบซุบซิบวิพากษ์วิจารณ์เนี่ย บางทีคุณอาจจะลืมไปแล้วก็ได้ว่าในขณะที่คุณวิจารณ์เขาอยู่อะเขาไปไหนแล้วงานเขาจะเสร็จแล้วเออนะ ตัวเรายังไม่ไปไหนเลยนะคะใช้ชีวิตกับตัวเองมีความสุขกับตัวเองให้มากๆนะคะเป็นภาพที่ enjoy เลิกงานมากลับบ้านได้เป็นตัวของตัวเองฟินๆอยากทำอะไรก็ทำนะคะทำอะไรที่ตัวเองสุขสบายใจนะดูหนังฟังเพลงพักผ่อนผ่อนคลายนะคะอยู่ในที่ของตัวเองนะคะเนี่ยความสุขของเรามันอยู่แค่นี้แหละค่ะตื่นมาทำงานหากินนะเลี้ยงเนื้อเลี้ยงตัวนะกลับมาก็ผ่อนคลายพักผ่อนนะคะน่าไม่ต้องไปโฟกัสอย่างอื่นนะคะ ลุกขึ้นมาค่ะลุกขึ้นมานะคะมีแรงบันดาลใจมีกำลังใจให้ตัวเองสิ่งที่คุณทำนะคะหรือสิ่งที่เราทำ <laughs> เดี๋ยวคุณเดี๋ยวเราก็ฟังไปแบบดิบๆอะเนาะไม่ได้แบบประดิษฐ์ประดอยคำนะคะสิ่งที่เราทำเนี่ยแกนโอเพนนิ่งเห็นไหม มันนำมาซึ่งความสำเร็จในวันข้างหน้านะคะนำมาซึ่งความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองในตัวเราชีวิตเรานะคะถ้าใครทำงานมาก็นั่นแหละตำแหน่งตำแหน่งความก้าวหน้าเงินเดือนคอมมิชชั่นรายได้นะมันก็เกิดขึ้นมาเพราะเราไม่ได้ย่ำอยู่กับที่เราไม่ได้นอนอยู่เฉยๆนึกออกไหมเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรคุณทำมันให้เต็มที่เพราะมันคือหม้อข้าวหม้อแกงของเรานะคะหม้อข้าวหม้อแกงที่เอ่อเขาเรียกอะไรเลี้ยงเนื้อเลี้ยงตัวเพราะฉะนั้นเวลาเราไปทำงานเราเจอหัวหน้าเราเจอลูกน้องเราเจอบริวารเราเจอคนพูดอะไร หนึ่งคิดไปเลยห้าส่วนก็ได้ เอ้ย วันนี้เจอห้าคนเนี่ย กระแสลบสาดใส่เราเลย เออ ค่าไฟเว้ย เอาไปเจอคนที่สอง ค่าน้ำ ค่าเช่าบ้าน ค่าผ่อนรถ ดูแลพ่อแม่ เนี่ย คุณท่องอยู่แค่เนี้ย ไอ้คนเหล่านั้นนั่นน่ะ เป็นแรงบันดาลใจให้เราแบบว่า ฉันอดทนได้ เธอมีแรงเธอพูดไป เพราะฉันจะทำงานนะคะ มีเงินเดือน มีเงินกิน มีเงินเลี้ยงตัวนะคะ แต่ถ้าแบบว่าเราอยู่ในสังคมแล้วเราแบบจิตอ่อนน่ะใครนินทาก็เปลี่ยนที่ทำงาน ใครอะไรตรงไหนไม่ดีก็เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนตลอดอะไม่นิ่งไม่มั่นคง เพราะทุกที่ต้องเจอนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นจงทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด เพราะมันคือ ค่าใช้จ่ายทั้งหลายของเรานะคะ มีงานทำดีกว่าไม่มีนะเออมีงานทำดีกว่าไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นทำงานของตัวเองไป คุณมีความฝันนี่ ความมั่นคงของชีวิต อยากมีบ้านมีรถมีเงินมีทอง มีความเป็นอยู่ที่สุขสบาย เพราะฉะนั้นเราไม่มีเวลาว่างมาใส่ใจเรื่องรายทางนะคะ ใครอยากพูด ใครอยากเห็น ใครอยากวิจารณ์ เขาเสียเวลาพัฒนาตัวเองค่ะ แต่เราเป็นไง ไม่ได้เงี่ยหูฟัง ไม่ได้ชายตามองนะ ไม่ได้พูดตอบโต้ ชีวิตเราเจริญรุ่งเรืองขึ้นค่ะ จำไว้ค่ะ ทำอะไรที่ตัวเองสุขสบายใจนะคะ แล้วก็หัดอยู่กับตัวเองอะแคร์ตัวเองซะบ้าง ไม่ใช่ทำอันนี้คนนั้นจะว่าไหม ทำนี้คนนี้เขาจะมองเรายังไง เขาจะนินทาเรายังไง คือ คืออย่าไปอยู่กับคำพวกนี้ ธรรมชาติของคนไม่เคยมองส่วนดีของใครอะค่ะ เพราะมัน มันไม่สนุก ใช่ไหม นึกออกไหม ชื่นชมคนอื่นมันไม่สนุกอะ เห็นคนอื่นมีความสุขมันไม่สนุกอะ นึกออกไหม ธรรมชาติของคน แต่ถ้าโหไอ้นั่นผิดพลาดล้มเหลว เฮ้ย เจอปัญหา เฮ้ย นี่ทำอะไรนู่นนี่นั่น มันมีอะไรให้ต่อยอด จุดๆๆๆ แล้วถ้ายิ่งคนเสมอกันมาเจอกัน โอ้โห มันสาดใส่กัน สุดท้ายมันไปไหนคะ สองปากนั่นแหละค่ะ นั่นแหละค่ะ ที่มันสาดใส่กันมันอยู่ตรงนั้นแหละค่ะ นะ เพราะฉะนั้นเราไม่ว่างนะ ไม่ต้องมีเพื่อนเยอะ อยู่คนเดียว มีหน้าที่ ทุกคนมีหน้าที่ มีครอบครัวต้องรับผิดชอบนะ ถ้าต้องมีสังคม มีคนรอบข้างแบบอย่างเงี้ย ไม่มีดีกว่านะ การอยู่คนเดียวไม่ใช่ว่า ไม่มีใครคบนะ เลือก เลือกคบ เลือกอยู่ กับพลังงานดีๆนะคะ เออ เราเลือกได้ชีวิตเราเห็นไหม เนี่ยนะคะ เราเลือกได้ เราเลือกคนที่เสมอกัน เสมอศีล เสมอธรรม เสมอความดี คุยเรื่องเดียวกันนะคะ มีความคิดความเข้าใจเหมือนเหมือนกัน มันก็พากันร่มเย็นเป็นสุข เจริญรุ่งเรือง มันมีแต่ทางกุศลนะ ถ้ามัวแต่คุยแบบ โอ้โห เดี๋ยวเด็กเนี่ย ป้องปาก น่าอายอ่ะ ป้องปากกระซิบนะคะ เนี่ย แค่เนี้ยนะ เราจะไปสนใจอะไรเขา เขายังไม่อายของเขาเลยอ่ะ เออ เราก็มีหน้าที่ทำตัวเองให้มีความสุขนะคะ มีเวลาว่างเนี่ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บกลับบ้านก็เครียดปวดหัวแล้วไหนจะลูกไหนจะผัวไหนจะเมียไหนจะบ้านไหนจะครอบครัวไหนจะค่าใช้จ่ายนั่นนะคะมันก็เป็นกรรมสาดใส่กันไปเพราะฉะนั้นนะคะหลายๆคนที่ทำงานแล้วแบบต้องเจอสภาพแวดล้อมเจอผู้คนแล้วแบบ ทำให้เราสูญเสียพลังงานอะ แต่ เราสูญเสียเพราะอะไรอะเพราะเราไปชายตามองไปเงี่ยหูฟังไปแคร์เขาไงนะไปฟังที่เขาพูดไงเขาจะมารู้ดีกว่าเราได้ไงว่าเราทำอะไรที่ลับที่แจ้งใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอย่าไปสนใจค่ะอยากทำอะไรก็ทำค่ะพื้นที่ของตัวเองบ้านของตัวเองชีวิตของตัวเองนะคะเออคนจัดสรรจัดการบริหารจัดการก็ตัวเราเองนะคะคนข้างหลังรออยู่เรามีหน้าที่แค่ว่าเฮ้ยเนี่ยเห็นไหมคนข้างหลังเขารออยู่เผื่อแผ่นะคำว่าเผื่อแผ่นั่นหมายความว่า มีน้ำใจกับคนรอบข้างแล้วก็ไม่ใช่ว่าแบบเราไม่ชอบใครก็จะไปอะไรกับเขาอย่างนี้ก็แค่หลบหลีกเลี่ยงเอาหรือห่างเอานะคะส่วนเราเนี่ยเวลาเราทำอะไรอะไรดีๆนะเขาเรียกว่าอะไรอะไรดีๆเรื่องราวดีๆ หรือเราเห็นคนลำบากหรือคนกำลังมีปัญหาเข้าไปช่วยเหลือเกื้อหนุนนะคะคำพูดก็ได้นะคะอาหารการกินหรืออะไรก็ได้โอกาสช่องทางหรือกำลังใจให้เขาก็ได้นั่นก็เป็นบุญเป็นกุศลนะคะเนี่ยนะคะเนี่ยอย่าไปมองคนพวกนั้นก็มาสอนให้เราเห็นนะเราจะไม่มองคนแค่ภายนอกเห็นไหมคะภายนอกมันไม่ได้บ่งบอกอะไรหรอกค่ะนะคะเพราะฉะนั้นถึงบอกไงคะว่าคนที่เขาทำอะไรไม่ดีอ่ะไม่ต้องไปใส่ใจกับเขาเห็นไหมกาลเทศะคนไม่รู้กาลเทศะนะคะอืม เขาว่างไง เขาว่างที่จะวิจารณ์คนอื่นแต่ไม่ว่างพัฒนาตัวเองเพราะฉะนั้นความวุ่นวายหลบหลีกได้ค่ะมันมีทุกที่ทุกสถานอยู่ที่เราอะเลือกรับเลือกเสพเลือกดูเลือกทำนะคะตัวเราเองอะมาทำหน้าที่ของเราดีกว่าแล้วก็เตรียมรับกับความสำเร็จในวันข้างหน้านะคะอ่าสิบห้าวันอาจจะเจอความวุ่นวายกับวาจาคำพูดของผู้คนหน่อยนะคะแต่เราไม่จำเป็นต้องกักขังตัวเองอยู่ในที่ตรงนั้นนะคะที่ตรงไหนไม่ถูกใจอึดอัดใจเอาตัวเองออกมาได้ค่ะชีวิตเป็นของเราค่ะขาเป็นของเราก้าวออกมาค่ะนะคะหูเป็นของเราหันหนีไปค่ะนะคะปากเป็นของเราไม่โต้ตอบแต่ฉันจำไว้ฉันจะไม่ทำอย่างนี้กับใครเนี่ยเขามาสอนเราทั้งนั้นแหละโอเคนะดูดิโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมาใหม่อันนี้ซ้อมๆนะคะส่วนในเรื่องของความรักไม่ค่อยชัดเจนขึ้นมานะใครที่มีสถานการณ์ความรักอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ไม่ได้โดดเด่นนะคะอ่าอาจจะเป็นช่วงเวลาที่โฟกัสถึงตัวเองถึงการงานนะคะ ถึงความเป็นอยู่นะคะปลดเปลื้องพันธนาการอาจจะเป็นช่วงที่คนที่ทำงานก็อาจจะมีเรื่องงานกิจการงานยุ่งวุ่นวายนะคะโฟกัสแต่เรื่องงานเรื่องทำมาหากินเรื่องการเงินเรื่องค่าใช้จ่ายอนาคตข้างหน้าส่วนคนมีคู่เนี่ยก็อาจจะเป็นช่วงที่แบบว่าโฟกัสถึงสิ่งที่ตั้งไว้นะคะกับครอบครัวคนข้างหลังความมั่นคงของชีวิตจึงเป็นช่วงที่ไม่ใช่มาสวีทหวานแหววหรือมามีเวลาเกี่ยวกับเรื่องของความรักมากนักจะเป็นการสร้างเนื้อสร้างตัวมากกว่าสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บก็ประสาทอะค่ะ <laughs> ให้ระวังประสาทนะคะระวังประสาทคืออะไรฟังคนนู้นฟังคนนี้สุขภาพจิตเสียเอาคำเขาเก็บมาคิดกินไม่ได้นอนไม่หลับไม่อยากไปทำงานเหมือนภาพที่ทิ้งตัวเมื่อกี้เนี่ยเพราะฉะนั้นสุขภาพจิตดีสุขภาพกายดีตามนะคะเราไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องทำตัวให้มีปัญหากับสิ่งที่มันลอยผ่านมาลอยผ่านไปนะคะต้องรู้จักนะคะดูแลรักษาเยียวยาสุขภาพจิตตัวเองนะคะเพราะว่าถ้ามันเสียมันเสียไปถึงร่างกายนะคะอ่าสุขภาพไม่มีอะไรค่ะก็อย่างที่บอกค่ะในเรื่องของการเงินก็เหมือนกันนะคะก็มีมาให้จับจ่ายใช้สอยนะคะอ่า อ่านะคะ ไม่ขาดแคลนนะคะ ไม่ต้องไปเครียดคิดมากนะคะ ขอให้คุณลุกขึ้นมานะ แล้วก็ทำอะไรด้วยตัวเองไม่ต้องใช้คนอื่น จำไว้ชีวิตเป็นของเรา ไม่ว่าเรื่องอะไรไม่ต้องรอมาใคร <laughs> เอ้ย ไม่ต้องรอให้ใครมาทำให้เรา ไม่ต้องรอมา ใครมาทำให้เรามีความสุข ไม่ต้องรอให้ใครมาหยิบยื่นให้เรา ไม่ต้องรอใคร ชีวิตเป็นของเราค่ะ ใช้ด้วยตัวเองค่ะ อยู่ร้อนนอนทุกข์ก็ตัวเองค่ะ ไม่ใช่คนอื่น คนอื่นเขาเป็นแค่คนนั่งดู นะคะ แต่เราอะไม่ได้แสดงให้เขาดูนะคะ เพราะฉะนั้นธรรมชาติของเราเนี่ยมันเห็นกันอะแต่เลือกที่จะชื่นชมชิงชังยินดี หรือ อะไรก็ช่าง โอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้ลองซ้อมดูก่อนนะ เพราะเดี๋ยวจะไปทำเป็นคลิป อ่านไพ่เปิดไพ่มาตามนั้น แล้วก็ปากมันก็เนี่ย ปั๊บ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 ไปนะคะ ก็คือ เราได้คุยกับคนหลายคนนะนะ ที่เขาอึดอัดใจในเรื่องของสถานที่ทำงานกับผู้คนนะคะ กับการถูกว่าร้ายหรือถูกอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งหลายๆคนพี่หนูอยากเปลี่ยนงาน เปลี่ยนไปก็เจออะนะ ยังไงเราอยู่ในโลกใบนี้อยู่ในสังคมเนี้ยมันต้องเจอคน เพราะฉะนั้นตาหูจมูก เอ้ย ตาหูปาก ตัวเองอะ ยกตัวเองขึ้นย้ายตัวเองออกมาจากจุดที่ทำให้อึดอัดใจ หัดมีเวลาอยู่กับตัวเองนะคะ พูดคุยกับตัวเองทำความรู้จักกับตัวเองให้มาก และถ้าใครจะว่าอะไรเรา อย่าไปมองว่าเขาว่า นะ เขาชี้ทางชี้ช่องให้เรา เราจะได้มีมีช่องโหว่ให้เขาพูดถึงเราอีก นั่นน่ะ เขาช่วยมาละ เขาช่วยอ่ะ คำเขาน่ะช่วยให้เราพัฒนาตัวเองนะคะ และสุดท้ายอ่ะ มันก็อยู่ที่ใครทำอะไรไว้ มันก็ได้รับสิ่งนั้นนะคะ เราไม่ได้ไปเป็นไปอะไรตามปากคน เอ้ย นึกออกไหม ชีวิตเราอ่ะ มันไม่ได้เป็นไปตามปากคน มันเป็นไปตามกระทำ การกระทำชีวิตของเราไม่ได้เป็นไปตามปากของคน แต่มันเป็นไปตามการกระทำที่เราทำ เพราะฉะนั้นอยู่กับตัวเอง เรียนรู้ รู้จักตัวเองให้มากนะคะ ตรงไหนไม่ดี ตรงไหนบกพร่อง แก้ไข อยู่กับตัวเองแบบฟินๆ อย่าไปแคร์เสียงภายนอกมาก ไม่มีใครรู้หรอกค่ะว่าอะไรดีกับเรา ไม่ดีกับเรา เหมาะกับเรา ไม่เหมาะกับเรา เรานั่นแหละค่ะ รู้ดีที่สุดว่าควรทำอะไร ไม่ควรทำอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นสุขภาพจิตดี สุขภาพกายดี อะไรที่มันเป็นพลังงานลบๆนะ กระแสพิษๆ <laughs> พิษพ่นพิษ ไม่ต้องไปรับนะ ตาเลือกมอง หูเลือกฟังนะคะ วาจาก็เลือกพูด ทำไว้ดี ออกไปดี ส่งไปดี มันก็กลับเข้ามาดี แต่ถ้าสาดออกไป ไม่ดี มันก็สาดใส่ตัวเองนั่นแหละ ฝากไว้ให้คิดนะคะ สวัสดีค่ะ